พ่อหมอกับ10คาถาปลดหนี้
ร่วมสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ตอนที่1สารภาพบาป
เฮ้ยกุ้มอกกุ้มใจอะไรมา มาหาข้าเสียดึกเนี่ยไม่มีตังค์ใช้ละสิเองอะ
โธ่พ่อหมอรู้ได้ไงเนี่ยผมมันจะแย่อยู่แล้วตอนนี้หนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเลยโดนทั้งเจ้าหนี้ทั้งแบงค์ทั้งบัตรทั้งลีสซิ่งรถทวงทั้งวันวันละ3เวลาเช้าสายบ่ายเย็นก่อนและหลังอาหารนี่ยังไม่นับหนี้เจ๊แดงเฮียตู่ป๋าออสโอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์พ่อหมอช่วยหน่อยดิขอเลขเด็ดสักงวดดิฉันจะได้เป็นไทยกับเขาสักทีนี่เดินสายมาทั่วประเทศคำชะโนดไอ้ไข่ไปไหว้มาหมดแล้วถูกกินเรียบทุกงวดเลย
เอาพอเริ่มเปิดปากเองก็พูดไม่หยุดเลยนะเนี่ยถ้าจะมาเอาเลขเด็ดอะข้าไม่มีให้เองหรอกแต่ข้าให้เองได้แค่คาถาปลดหนี้
เฮ้ยพ่อหมอจะให้คาถาเด็ดอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวฉันจะจดแล้วกลับไปทำตามที่พ่อหมอบอกไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยว่ามาว่ามาว่ามา
ง่ายๆเลยนะนับจากวันนี้ไปเนี่ยเอ็งต้องเข้ามาหาข้าทุกวันติดติดกัน10 วันเลยนะ
ฮะ
มาเอาคาถาไปปฏิบัติวันละข้อข้ารับประกัน10 วันเห็นผล
คาถาพ่อหมอชะงัดขนาดนั้นเลยเหรอโม้เปล่า
เดี๋ยวกูถีบคาถาข้อแรกนะวันเนี้ยพอเองกลับไปนะเองเรียกประชุมครอบครัวของเองเลยเรียกมันมาให้หมดทั้งครอบครัวเลยนะ
เรียกมาทำไมครับพ่อหมอ
เอ้าบ้าก็เรียกมาสารภาพให้ทุกคนพูดความจริงไงโดยเฉพาะเองเนี่ยคนแรกเลยที่ต้องสารภาพบอกลูกบอกเมียไปให้หมดตรงๆเลยนะมีปัญหาเรื่องกระตังเนี่ยไม่มีปัญญาใช้หนี้แล้ว
เฮ้ย เอาบอกไปทำไมอะพ่อหมอ
เอ้าก็เองจะมาอมทุกข์อยู่คนเดียวทำสวรรค์วิมานอะไรอ่ะจนจะลงนรกไปคนเดียวแล้วอ่ะบอกให้ที่บ้านเองรู้จริงๆอ่ะว่าบ้านเองน่ะมันตูดขาดแล้วต้องช่วยกันแก้แก้คนเดียวน่ะมันไม่ไหวแล้วต้องยอมจมให้ลงกันสักทีอย่าไปฝืนรู้ไหม
โอ้พ่อหมอฉันกลัวบ้านแตกอะอีแจ๋วมันจะไม่ยอมมาแถมด่าฉันหูชาอีกอะดิ
คาถาข้อแรกเลยนะเองเนี่ยต้องกล้ากล้าที่จะต้องเผชิญหน้าเผชิญหนี้แล้วก็เลิกกลัวเลิกอายได้แล้วเองน่ะต้องกล้าพอที่จะก้าวข้ามกำแพงแห่งความกลัวออกมาให้ได้ก้าวแรกอ่ะมันจะยากเสมอแต่เองอ่ะต้องกล้าเข้าใจไหม
มันจะได้ผลจริงๆนะ
เออสิวะอย่าถามมากเองรีบกลับไปแล้วลงมือทำพรุ่งนี้นะกลับมาเล่าให้ข้าฟังผลเป็นยังไงแล้วข้าจะให้คาถาข้อที่2เองต่อไป
10 วันเห็นผลเลยจริงๆนะพ่อหมออย่ามาขายฝันลมๆแล้งๆกับฉันนะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามกันต่อตอนหน้า